นับสนุนโดยโ้งงานปรุงแต่งน้ำปลาเ็กป้าโตปลาเ็กดีปลาเ็กแซ่บปลาเ็กปรุงซุปแซ่บสะอาดถึกลักอนามัยกา่านัวนัวหงงานกันตองและรุงแต่งน้ำมันเสือไฟหยอดเกิพามเวอร์ตอนนี้สิภาพไปเลาะบุนซงเฮื้อเด้อบรรยากาศตอนหรือการไม่เขาจะไปเที่ยวบุนซงเฮือ,อตอนนี้เขาก็อยู่แถวซีเนกสามเนกซีเนกไฟแดง ซินต์พอยือว่าซีหอมไปอีกนู่อีกหนึ่งกายบนอาคารสาั่งไม้สูงนี่ก็เป็นแถวแคมของไม่นำของคนหลายครับวับนนี้ที่ว่ายังม,มทันเปิดทางการมืออื่นเป็นมือเป็นมือเริ่มแท่แท่เป็นมืออื่นสามคืนจนหอดมือมันทิดปุ่นละ,ะตื่นเสามากกับเป็นซวงเฮือ ตอนอันนำบริวบทเริ่มคึกขื่นแล้วคันยุเข้าใส่ยี่ใส่ไปเลยวินเนื้อจ่างงบนปิงชูนป้าเห็นค่าฝากรถเมื่อกี้สามสิบพันหรือห้าสิบพัน ไปซื้อเรือเขาตงเลยไปทางเมืองทรายมือโอ้ยรถติดครับติดสุดแหละบัดนี้นะเราต้องฟังของเนียค่เนี่มยออฟฟิเชียลทิดแอมพ่อคยมาของถางไมไทยเดมป้าครูค่ะ 在考场上，特别害怕，我特别紧张。嗯嗯 อาการเจ็ปวดของท่านไดหรือว่าท่านใดบางีอากาจุกเสียแบบนียตัวนี้จะสามารใส่ได้ทุย่งส่นใจเด็กโเจ้าสองมันยิ่้นแนี้คุณพี่นี่าสมัครทีมุาติล้ว้ันนี้เาเป็อร่าท่นกรัรส่ท้ายี่เออใส่แบบนี้แยกเป็นที่้อี่ะรก

อยู่ตรน้ก่อนัดนแล้วใ็้หลังเราโอเา้กนลโร้ดในนั้มาแล้ได้แบบลจาก่คนอยู่งแล้วไปน้โน้นนี้เลยโรเนาะจากวัเดียร์นมแต่หน้าเินตัวออาเดินเด้อนไนที่ว่าใส่รส่านอมาตห่างจะได้รถซื้อกับโบเ็นุกเนาะรู้กับวเขาคือว่า้อกเเดออกเนกาจสเนูลูเนาะโน้มไกที่ว่าดีโน้มไส่ที่วเลอร์ยังตูโนมที่อกจากเอิรเน ตัวนี้เขาห้ากกันเลยว่าเรโซกัจะเห็นผลเนาะกินแล้วก็จะเห็นให้น้นมมาบางคนเนาะลูกหกเดือนเเดือนแล้วอยากเลี้ยงลูกด้วยนมที่เก้าต่วเป็นไรเนาะน้านมแห้งม่อกน้ำนมมาแล้วไ่อกตัวนี้ตัวจะเป็นตัววที่ดีเลยตามอไปเลยเาจุบอกไปเลีเอาแหวนีเนาะห

ก็ย่างวอาถ้าเน็ตเปิดให้เขาเตือสวงตอไม้เป็นไห้ม้ยางเส้นทางนีกว่าพอดีเอ็มซีก็อยากกินปอเ

เพื่อเดียวกันกับหวยพานานามอนเตวาโนี่เป็นนี้ที่ชาเจาฟ้านั่นเองอ่าเพื่อเ่อนได้ช่ววลาชุ่มเล็นนี้เอาของร์มันไปเลยเราเอาของ็นของเนเลยัไหนอะไรชื่อว่าอยู่ในชื่ว่าอออ สวัสดีท่านผู้ชมตอนนี้เข้ากับหอดที่บอนทางสวนเจ้าอนุวงศ์เพื่อเขาจะมาเบิ่งบรรยากาศบุญรวงเพื่อปาวรณาหรือว่าบุญออกพรรษาประจำปี2 0 2 3อยู่ที่ทางทาวัจันทร์อ <laughs> ขอโทษท่านผูรร้ชมโอ้ย <laughs> เจ้าทัพสมมันไปอยากเห็นว่าชุดนี้มันอยู่ไซกับอยู่ทางเบื้องหลังผู้ปั้นของเจ้าอนุวงศ์เ้อมาเบิ่งได้อยู่นีจะมีสวนเจ้าอนุวงศ์แล้วก็จะมีนำผู้เอ้อ ที่ทานเขามาหับส้มอย่าถืีเป็นกำลังใจ